การค้นคว้าวิจัยระดับสูงทางด้านพระพุทธศาสนาในนามของสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย แห่งประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย หรือ Dhammachai International Research Institute ทำให้ร่องรอยธรรมกายจากหลักฐานทางโบราณคดีปรากฏสู่สาธารณชน ผ่านผลงานวิจัย งานประชุมวิชาการ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อออนไลน์ที่เผยแผ่ความรู้พร้อมแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย รวมถึงเป็นแหล่งสืบค้นวิชาธรรมกายที่มีมาตั้งแต่พุทธกาล โดยมีมาตรฐานทางวิชาการรองรับ
จากมโนปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโย องค์สถาปนา สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยDIRI ที่ท่านมีความปรารถนาอย่างสูงสุดที่จะให้การศึกษาค้นคว้าหลักฐานธรรมกาย และวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายที่มีอยู่ใน คัมภีร์พุทธโบราณและหลักฐานต่างๆตามหลักสากล ที่เป็นการยอมรับได้อย่างทั่วโลกจึงได้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ให้บังเกิดขึ้นภารกิจอันสำคัญของสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยก็คือการสืบค้น หลักฐานธรรมกาย ทั้งโบราณคดีโบราณวัตถุในแง่ของการปฏิบัติเพื่อยืนยันว่าธรรมกายนั้นมีจริงและสามารถปฏิบัติเข้าถึงได้จริงและเผยแผ่ความรู้ การวิจัยนี้ไปสู่นักวิชาการและก็สังคมชาวโลกให้ได้รับรู้และจะเป็นแหล่งเป็นองค์กรที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา เมื่อทุกคนได้อ่านได้ทราบได้ศึกษาและปฏิบัติแล้วจะเข้าถึง ความสุขภายในเข้าถึงสันติสุขและก็เข้าถึงพระธรรมกายในที่สุดเราก็เลยต้องมีภารกิจในการสร้างนักวิชาการฝึกฝนพัฒนาด้านการศึกษาด้านการศึกษาค้นคว้าด้านการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆเพราะฉะนั้นนี่นักวิชาการของเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นักปริยัติก็คือศึกษาค้นคว้าเฉยๆแต่เป็นนักปฏิบัติด้วยจะได้ทั้งความรู้และความสุขยิ่งอ่านยิ่งนำไปปฏิบัติยิ่งเกิดผลจะเป็นงานวิจัยของเราที่ไม่ใช่อยู่บนหิ้งนะแต่เป็นงานวิจัยที่นำมาใช้จริงและก็ปฏิบัติแล้วเข้าถึงความสุขนะเข้าจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายเข้าถึงพระนิพพานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปในที่สุด
สำหรับท่านที่สนใจสมัครเป็นนักวิชาการเพื่อร่วมสืบค้นหลักฐานและร่องรอยธรรมกาย สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ยินดีต้อนรับผู้ที่มีคุณสมบัติพื้นฐานดังต่อไปนี้ มีพื้นฐานความเข้าใจในพระพุทธศาสนา ประวัติพุทธศาสนา คัมภีร์พุทธศาสนาต่างๆ มีใจรักงานวิจัย และมีความละเอียดรอบคอบแม่นยำ อดทน รักการทำงานเป็นทีม รักความสามัคคี ยินดีในการแลกเปลี่ยน ทัศนะ ความรู้ การวิจัยด้วยท่าทีที่เปิดกว้าง พร้อมเปิดโลกทัศน์ของตนให้กว้างขวาง ทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอ รักการฝึกตัว และยินดีปฏิบัติตามระเบียบองค์กร รักสงบ มักน้อย ไม่ทะเยอทะยานในชื่อเสียงและลาภสักการะ มีความรับผิดชอบ มีมโนปณิธาน สร้างบารมีไปกับมหาปูชนียาจารย์ มีความเคารพซื่อสัตย์ต่อมหาปูชนียาจารย์และองค์กร มีไฟ มีใจอยากจะแก้ต่าง ทำความจริงให้ปรากฏเกี่ยวกับเรื่องของคำสอนของหลวงปู่ หรือหลวงพ่อ หรือเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง มีจรรยาบรรณ ใส่ใจการปฏิบัติสมาธิภาวนา โดยที่นักวิจัยในแต่ละโซนควรมีความรู้เฉพาะทาง มีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาใดภาษาหนึ่ง หรือหลายภาษาที่เหมาะสมในแต่ละโซน มีพื้นฐานภาษาบาลีหรือสันสกฤต พื้นฐานอักษรโบราณ พื้นฐานโบราณคดี เป็นต้น
สำหรับแรงบันดาลใจที่หลวงพี่ได้มีโอกาสเข้ามาตรงนี้ก็เนื่องจากว่าหลวงพี่ค้นพบตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความชอบและก็มีฉันทะในการที่จะไปสืบค้นร่องรอยของธรรมกายโดยเฉพาะในกลุ่มภาษาจีนมันก็เลยกลายเป็นแรงกระตุ้นนะครับทำให้เราเองเนี่ยอยากที่จะไปค้นหาตามหาเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมกายที่อยู่ในกลุ่มภาษาจีนเราอยากจะรู้ว่าเขากล่าวถึงธรรมกายไว้ว่าอย่างไรบ้างแล้วมีอะไรที่มีความเกี่ยวเนื่องคล้ายคลึงกับสิ่งที่หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายของเราได้สอนไว้บ้างนะครับก็ทำให้หลวงพี่เนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะตามหาและก็สืบค้นข้อมูลเหล่านี้เนี่ยที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกในส่วนของสถาบันวิจัยเองเนี่ยเวลาเราใช้คำว่าสถาบันวิจัยเนี่ยตัวสถาบันเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในเรื่องของการทำวิจัยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพันธกิจของสถาบันวิจัยเองเนี่ยมีอยู่หลายบทบาทและหน้าที่และก็ที่สำคัญนะครับตัวสถาบันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นขุมพลังทางปัญญานะครับแล้วก็เหมือนเป็นมันสมองขององค์กรซึ่งจะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะครับให้องค์กรเนี่ยมีความยั่งยืนและก็ต่อเนื่องในระยะยาวนะครับถึงแม้ว่าตัวสถาบันเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงในการที่จะระดมทุนหรือว่าระดมคนนะครับแต่ว่าตัวสถาบันเองเนี่ยมีหน้าที่อย่างสำคัญมากที่จะทำให้ศรัทธาของบุคลากรภายในและก็เจ้าภาพเนี่ยมีความมั่นคงและมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธกิจของ สถาบันเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับต่อความยั่งยืนและก็ความมั่นคงของวัดพระธรรมกาย และก็ของศูนย์สาขาที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ
ปัจจุบันนักวิชาการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยได้แบ่งการทำงานเป็นโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โซนเอเชียใต้ โซนเอเชียกลาง โซนเอเชียตะวันออก รวมถึงนักวิชาการพระพุทธศาสนาและนักวิชาการสมทบเฉพาะกิจทุกท่านล้วนมีบทบาทสำคัญในการสืบค้นหลักฐานและร่องรอยธรรมกายเพื่อให้ทั่วโลกยอมรับและให้ความสำคัญต่อวิชาธรรมกาย
จริงๆเราก็เหมือนกับเป็นเป้าหมายสูงสุดของขององค์กรที่เผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ ก็จะมุ่งที่จะ ให้ คนทั้งโลกเนี่ยได้เข้าถึงสันติสุขภายใน ซึ่งจะมีผลต่อไปถึงสันติภาพภายนอกทั้งโลก ทีนี้เนี่ย ในหน่วยงานของเราซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเนี่ยเป็นเนื้องานส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำไปให้ถึงจุดนั้น ให้ได้โดยที่เราเข้าไปสืบค้นเรื่องของสมาธิภาวนาในคำสอนพุทธดั้งเดิมนะคะ แล้วก็เรื่องราวของธรรมกายซึ่งจะว่าไปก็เป็นเหมือนกับ เอเซนส์ หรือว่าเป็นแก่นแท้ค่ะของพระพุทธศาสนาทุกๆนิกายเลย ก็ธรรมกายเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เกิดเป็นคำสอนขึ้นมาในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำตรงนี้เนี่ยจะได้บุญมากๆเลยในการที่เราได้กลับไปเอาคำสอนดั้งเดิมเกี่ยวกับการฝึกสมาธิภาวนาเนี่ยมาให้ทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ ได้เข้ามาปฏิบัติแล้วเพื่อที่จะเข้าถึงสันติสุขภายใน ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมามีผลงานวิจัยอันทรงคุณค่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง อาทิเช่น คัมภีร์ธรรมกายยาธิในชุดพระไตรปิฎกฉบับเทพชุมนุมรัชกาลที่สาม คัมภีร์ธรรมกายยาธิฉบับ ลายรดน้ำดำเอกรัชกาลที่สาม สมาธิราชสูตรหนึ่งพบที่บาบิยันอัฟกานิสถาน โฟซัวกวนจิง คัมภีร์พุทธานุสติโบราณสู่การเห็นพุทธะในตน พระธรรมกายปราสาทนครวัด คัมภีร์สัทธรรมลังกาวตารสูตร
ความรู้นะครับที่อยู่ในตัว ถ้าไม่ได้อันนำมาใช้ประโยชน์ เราก็จากโลกนี้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็อยากจะชวน ทุกๆท่านนะครับที่เห็นด้วย กับการที่หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ ได้ทุ่มเทนะครับ เผยแผ่ วิชาธรรมกายด้วยตัวของท่านเองรวมทั้งหมู่คณะของเรานะครับส่วนทาง DIRI สถาบัน วิจัยนานาชาติธรรมชัยเนี่ย ได้รับอสาธารณะ นะครับกุศลที่เป็นหรือบุญที่เป็นอสาธารณะชิ้นนี้มา ผมก็อยากจะชักชวนทุกๆคนให้มาร่วม งานของเรา มาร่วมขบวนการของเราแล้วก็มาใช้ภูมิความรู้อันลึกซึ้งของท่านเข้ามานั่ง ในสถาบันเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ งานต่างๆบางอย่างท่านไม่รู้ไม่เป็นไรครับทางสถาบันก็จะช่วยกันสนับสนุนให้ท่านได้เรียนรู้นะครับอาจจะไปถึงระดับด็อกเตอร์ระดับปริญญาสูงๆขึ้นไปนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะให้ ทางสถาบันเนี่ยสามารถ มีสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานระดับโลกเนี่ยใช้ในการเป็นทนายแก้ต่าง วิชาธรรมกายได้อย่าง มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพื่อสร้างความสุขให้แก่ตัวเองเพื่อสร้างสันติภาพให้กับชาวโลกนะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดเพื่อให้ชาวโลกได้ตระหนักว่าวิชาธรรมกาย มีอยู่จริงและเป็นของดีจริงครับ
จุดมุ่งหมายของสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย หรือ DIRI เราจะสนับสนุนผู้มีแรงกาย แรงใจ และแรงบันดาลใจ มีความมุ่งมั่นด้วยหัวใจ รักพระพุทธศาสนา รักการศึกษาค้นคว้าวิจัย ไม่หยุดพัฒนาศักยภาพของตน พร้อมกับการเผยแผ่ความรู้เกี่ยวกับความจริงของชีวิต สู่สาธารณชน เพื่อก่อให้เกิดความสุขและสร้างสันติสุขในสังคมโลกยุคใหม่อย่างยั่งยืน หากคุณมีความพร้อม สามารถก้าวเข้ามาเป็นนักวิจัย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยไปด้วยกัน